สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ Amontra และไพ่ Infinity Tarot นะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาดูดวงกันของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ค่ะ เบื้องต้นนะคะ เรามาดูสถานการณ์โดยทั่วไปของชาวราศีสิงห์ค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกว่าชาวสิงห์เนี่ยต้องการจะเรียกว่าหาสตางค์อยากจะเรียกว่าทำยังไงก็ได้ให้สตางค์มันเพิ่มขึ้น มองเรื่องการลงทุนที่มันมากขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะไปมองในเรื่องของการเพาะปลูกต่างๆนานา ทำอะไรก็ได้ที่มันมีเงินเพิ่ม เป็นเงินที่นอกเหนือจากเงินที่เป็นเงินเดือนนะคะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็จะไปในเรื่องของการหาความรู้ หากลุ่มหาพวกที่จะทำให้ทำยังไงก็ได้ให้เงินเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นี่ต้องบอกว่าณเบื้องหนึ่งอะค่ะ อย่าเพิ่งไป คิดว่าตัวคุณจะต้องได้อะไรที่มันอย่างใจคิดนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงของการเก็บ การเพาะปลูกไม่ใช่เก็บเกี่ยว เป็นช่วงของการเพาะปลูก การเรียนรู้ ดังนั้นคนที่จะเข้ามาให้คุณ ช่วยเหลือเนี่ย ส่วนมากจะเป็นคนที่ผิดหวังจากที่อื่นเข้ามาให้ช่วยนะคะ แล้วก็มาจบที่คุณนี่แหละค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้ คือการโชว์ตัวออกไปให้คนได้เห็นค่ะ บอกให้คนได้รู้นะคะ ว่าคุณเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง และคุณมีความรับผิดชอบในงานมากขนาดไหน คุณมีความเป็นมืออาชีพมากเพียงใด อันนี้ล่ะค่ะ ก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยสนใจและเข้ามาร้องขอให้คุณช่วยเหลือหรือให้คุณช่วยทำงานอะไรต่างๆนานาได้ ในช่วงของเดือนนี้นี่ก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนเกี่ยวกับปัญหาของคนนั่นแหละค่ะ ที่เขาเอ่อค่อนข้างต้องมาปรึกษาอะไรเยอะนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญค่ะ ก็เป็นช่องทางทางการเงินของคุณเนี่ยแหละค่ะ คนที่เจ็บจากที่อื่นมาจบที่นี่ อันนี้ให้ keyword ไว้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนนี้นี่การจะหาสตางค์เนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยสับสนวุ่นวายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันเวลาเดียวกัน ค่อนข้างจะยุ่งและไม่มีเวลา แล้วก็การจะหาสตางค์เนี่ยค่อนข้างจะติดขัดนะคะ อาจจะโดนคนนู้นคนนี้ขัด ทำให้เหมือนกับว่ามันจะดีก็ไม่ดีถึงถึงที่สุด พอถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดปัญหาติดขัดเป็นระยะระยะอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงก็ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาหลอกลวงเงินทองในช่วงของเดือนนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ความเก่งของชาวราศีสิงห์เนี่ยปราบอยู่หมัดทุกอย่างเลยนะคะ ขอแค่เรื่องเดียวค่ะ เรื่องเดียวของชาวราศีสิงห์คือจงอย่าโลภ ถ้าคุณไม่โลภนะคะ คุณเคลียร์ปัญหาได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะ คุณกำลังจะวางแผนทางการเงินที่อยากจะได้เงินมาจากหลากหลายด้านนะคะ ก็พยายามโชว์ตัว แล้วก็บอกให้ทุกคนรู้ค่ะ คุณก็จะเรียกว่าจะจัดการเรื่องปัญหาทางการเงินต่างๆได้ดีค่ะ ดังนั้นช่วงวุ่นวายของคุณนะคะ ก็จะเข้ามาประมาณช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนะคะ คุณจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างจัดการได้ในช่วงของปลายเดือนค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์ที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนนี้นี่คุณจะรู้สึกเบื่อนะคะ อยากที่จะบางคนถ้าดวงหนักมากๆนี่อยากจะลาออกนะคะ อย่าพึ่งค่ะ ใจเย็นๆค่ะ มันเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์เฉยๆนะคะ ในช่วงของเดือนนี้คุณจะต้องมีการพบปะพบเจอผู้คนนะคะ เข้าไปช่วยเหลือคนที่เอ่อเรียกว่าประสบปัญหาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็จะวุ่นวายกับชาวราศีสิงห์ที่ชาวราศีสิงห์จะต้องเข้าไปพูดคุย บางทีอาจจะต้องไปพบปะ เอ่อ เดินทางไปพบปะพบเจอนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าคนมาขอความช่วยเหลือนี่คุณก็จะรู้สึกเหมือนกับ ทำไมอะไรอะไรก็ทำไม่เป็นนะคะ อาจจะต้องแบบช่วยขอ เอ่อ ช่วยเด็กเส้นนะคะ ช่วงนี้นี่เจ้านายลูกค้านี่ต้องการการดูแลการประคบประงมค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงจะจะต้องเข้าไปจัดการปัญหาต่างๆนานา แล้วก็ต้องเข้าไปถามความต้องการที่เขาต้องการจริงๆนะคะ เพราะในนี้บอกว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ต้องการเนี่ยเขาไม่ยอมบอก เหมือนกับให้เราเดาใจนะคะ ดังนั้นนี่ต้องพยายามพูดพยายามถามพยายามคุยค่ะ จะค่อยๆหลุดออกมาทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ จนเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ก็ ก็จะเรียกว่า จะเริ่มเสถียรในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยค่ะ ก็อยู่ช่วงประมาณปลายเดือนค่ะ เพราะว่าก็ไปสอดคล้องกับเรื่องของการเงินคือวุ่นวายนะคะ ก็ช่วงของเดือนนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียวยังอยู่ไม่ได้ค่ะ ยังต้องไปจัดการลุยงานนะคะ ยังไงก็กลางคืนใช้เวลาเวลาชั่วโมงนะคะ อาจจะนอนเงียบๆฟังเพลง สวดมนต์ ดูซีรีส์หรืออะไรก็ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณโอเคมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นี่เอ่อ อาจจะต้องเข้าไปพบปะพบเจอคนเก่าๆที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วจะได้ช่วยเหลือกันค่ะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นเรื่องของเจ้าของกิจการของชาวราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงของเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงของฤดูเงินหมุนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยพอสมควรค่ะ การสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยในช่วงของเดือนนี้เนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องนึงนะคะ กลัวจะมามีปัญหาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือข้อบัญญัติที่อาจจะต้องมีการขึ้นลงขึ้นศาล การขึ้นโรงพักเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของลูกจ้างที่อาจจะมีการขโมยเงินเกิดขึ้นได้ ดูให้ดีค่ะในช่วงของเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในนี้บอกว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ จะต้องมีการเข้าไปพบคือพูดคุยกับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเข้าไปหาคนอื่นค่ะ แล้วก็อย่าปล่อยเครดิตนะคะ เพราะในนี้บอกว่าก็อาจมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นได้นะคะ ดูเรื่องของการเงินให้หนักในช่วงของเดือนนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเด็กหรือคนอายุน้อยนะคะ บริวารนี่อันนี้ค่อนข้างจะต้องดูแลเป็นสำคัญเลยล่ะค่ะ ติดกล้องวงจรปิดไว้ต่างๆนานานะคะ ก็จะทำให้ เรียกว่าดีขึ้นในสถานการณ์ที่เรียกว่า ปัญหาทางการเงินนะคะ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าทำอะไรมันต้องมีหลักฐานชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องถ้าอาจจะถึงถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลหรือฟ้องร้องนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่เขาแนะนำอะไรของคนที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อันนี้อันนี้ดูให้เพิ่มนะคะ ในนี้ก็บอกว่าการที่ทำเนี่ยจะต้องมีการเข้าไป เขาเรียกว่าการเข้าไปจัดการแบบใกล้ชิดนะคะ จะทำให้คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้เข้าไปจัดการมันมากมากพอนะคะ เพราะอาจจะดูห่างๆมากเกินไป ดังนั้นในช่วงของเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ การเข้าไปอยู่อย่างใกล้ชิดก็จะทำให้ปัญหาต่างๆที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาเกิดปัญหาแล้วเขาไม่สามารถจะบอกคุณได้นะคะ เขาจะได้บอกกับคุณแล้วคุณจะได้แก้ปัญหาได้ โดยที่เขาจะต้องเอ่อเขาจะไม่แก้ปัญหาโดยวิธีที่ผิด หรือจะต้องปิดบังคุณนะคะ อันนี้ก็ลองทำดูนะคะสำหรับเจ้าของกิจการของชาวราศีสิงห์ค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันในเรื่องของความรักของคนชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นความรักของคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะหวานแหววเท่าไหร่ค่ะ เป็นในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะคะ รวมไปถึงไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันค่ะ แต่ในเดือนนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของเอ่อหน้าที่การงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าถ้ามีในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยให้มาคุยคุยกันค่ะ ก็จะได้รับคำตอบได้รับการช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้อาจจะมีการห่างไกลกัน อาจจะมีการออกไปอบรม หรือว่าจะมีการทำบุญนะคะ ก็ในช่วงของเดือนนี้ก็ทำในช่วง เอ่อ ในเกี่ยวกับกิจกรรมที่บอกไปค่ะ ก็จะส่งเสริมดวงซึ่งกันและกันในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของความรักของคนโสดของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ต้องบอกว่าก็จะเจอคนน่ารักถูกใจค่ะ เป็นคนช่างอ้อนช่างพูดช่างคุยนะคะ ก็ไม่ถึงช่างพูดช่างคุยต้องพูดเหมือนอะไรดีอะ เอ่อ เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนลูกเสี่ยลูกคนมีเงินดีกว่านะคะ ก็จะเข้ามาพัวพันในชีวิตได้มาจากหน้าที่การงานหรือว่ามาจากการที่คุณออกไปช่วยเหลือคนบุกเบิก หรือออกไป ข้างนอกนะคะก็จะเจอคนเหล่านี้ขึ้นมาแต่มาในลักษณะของการ พูดคุยกันอย่างสนุกสนานซะมากกว่าแต่ยังไม่ได้มีอะไรที่จะ สามารถเรียกว่าต่อเนื่องกันได้นะคะถ้าจะต่อเนื่องได้ก็คือต้อง เปย์นิดนึงอะค่ะอันนี้ต่อเนื่องได้ค่ะแต่ว่าถ้าคุยอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องนะคะมาแล้วก็ไปค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องบอกว่า อื่นๆมึนๆนะคะรู้สึกเมื่อยนะคะปวดเมื่อยเนื้อตัวแล้วก็สมองตื้อๆคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะตาพร่ามัวมองอะไรเห็นแบบเป็นวิบวับวับเต็มไปหมดเลยนะคะ อาจจะต้องมีการพักสายตาบ้างนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องตั้งแต่ช่วงของเอวลงไปจะมีการเจ็บกระเพาะปัสสาวะนะคะหรือว่าโดนของแหลมของมีคมตัดนะคะก็ถ้าหากใครดวงแรงก็มีการผ่าตัดเกิดขึ้นหากอย่างน้อยๆก็จะมีการเตะการชนถูกของแหลมบาดนะคะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้หน่อยค่ะและยิ่งแบบเดินไปในช่วงของเฉอะแฉะมีน้ำหรือช่วงของฝนนะคะคุณก็อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะในช่วงของเดือนนี้นะคะระมัดระวังนิดนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เนี่ยให้คำแนะนำอะไรบ้าง ในนี้นะคะไพ่ก็บอกว่าให้คำแนะนำของชาวราศีสิงห์นะในนี้เขาบอกว่า พยายามนะคะมุ่งมั่นไปในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการจะได้ก็คือในเรื่องของการเงินเนี่ยแหละให้มุ่งมั่นไปในเรื่องนั้นเลยนะคะแล้วก็พยายามอยู่ใกล้คนที่เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงที่มีสตางค์นะคะก็จะเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณในช่วงของเดือนนี้ค่ะแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะ มีไอเดียมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะให้รีบคว้าดังนั้นเนี่ยการโฟกัสในตัวเองให้มากก็จะเป็นเรียกว่าสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้เพราะจะทำให้คุณกอบโกยอะไรได้มากที่สุดนะคะถ้าคุณไปเสียเวลาช่วยเหลือกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งมากเกินไปมันจะทำให้คุณเสียเวลาได้นะคะก็ประเมินให้ดีค่ะว่า สมควรช่วยอยู่ระดับไหนหรือมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใดนะคะเพราะในช่วงของเดือนนี้โอกาสเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ผ่านไปค่อนข้างเร็วค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้อะไรดีๆช่วงของเดือนนี้ดูแลผู้ใหญ่เพศหญิงหรือดูแลคุณแม่นะคะหรือญาติผู้ใหญ่เพศหญิงก็จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ค่ะก็จบการทำนายไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมค่ะถูกใจก็ฝากกดติดตามนะคะฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะฝากเพจนะคะอจุดมนตราเทวีเบญจธาตุค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงนะคะสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์นะคะเอ่อเอ่อ เอมนตราแปดแปดแปดค่ะ A M O N T R A แปดแปดแปด นะคะในคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ